ปฏิบัติธรรมจะปฏิบัติปฏิบัติที่ไหนก็ปฏิบัติตัวเราเนี่ยทำหมาอยู่ก็อยู่กับคนเนี่ยมาอยู่ที่อื่นถ้าคนประพฤติปฏิบัติเวลาไหนมันก็เกิดขึ้นจากตัวของเราเองทุกคนก็มีกายมีวาจามีสิใจเหมือนกันเมื่นมาปฏิบัติทรรมพวกก็คิดต้าใจตัวเองเนี่ย แต่ว่าใจก็จะยึดตัเชื่อบางคนก็ไม่รู้ว่าใจมันเปน็นยังไงว่าคิดว่าใจจะว่าชื่อนะแต่ตัวจริงม,มันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่แล้วมันก็อยู่กับทุกท่านทุกคนเลยโดยมากกับปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ตัวเองส่วนมาก เ่าเลยนำปฏิบัติไปตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์สอนมาแล้วหลายพันปีมาแล้วเฉพวกเทศที่หลังเขาเรื่องเขานี่แล้วปรเทศไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกทุกคนเราก็มีจิตมีใจเหมือนกันมีร่างกายครบพันบริบูรณ์หมดอาการสามสิบสอง เราก็มาเพื่อัดจิตใจของเราเท่า,านั้นแหละมม่ต้องเพื่อดัดไรอื่นหรือให้รู้ใจตัวเองรู้แล้วก็ให้เห็นด้วยถ้าไม่เห็นใจก็สอนใจไม่ได้หรอกโน่นนะทุกคนไม่ค่อยเห็นใจตัวเองไปยินใจชื่อนะเราจะมีวิธีการแบบไหนที่จะเห็นใจตัวเอง งอาสใใ้คิดใจอยู่ในความสงบค,คือเป็นจะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นก็ตามให้อยู่ในชุดใดจุดหนึ่งเดี๋ยวคิดใจมันก็มีพลังเกิดขึ้นนะทีนี้มันค่อยรู้ไปร,รู้ลึกลับซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกนะ้วก็ไม่เคยไม่เคยเห็นมาก่อน กรู้จิตรู้ใจแล้วก็รู้ความเป็นมาในชีวิตของตัวเองความเป็นมาเป็นไงใครไม่รู้หรือใครรู้รู้ก็รู้แต่แต่รู้สึกจําได้แต่ระยะที่เราเกิดขึ้นมาสันั้นแต่เลยไปนู่นเลยไม่รู้แต่หากเรามารู้จิตใจตัวเองก็รู้ไปหลายชาติหลายภพบย้อนหลังไปมันมีความเป็นมา พิธีไหนารล้ความจริงสิเคยเป็นมาหลายชาติหลายภพหนึ่งโอ้โหจะเกิดความสลดสังเวชไมย้อนเหมนกันเกิดมาเป็นคนก็นมีไม่ใช่คนก็นมีเป็นสิ่งสาราสัตว์ทุกประเภทก็จะได้มาเป็นคนเราโู้เป็นของแสนยาก ถ้าหากเราพิจารณารู้ถึงความเป็นมาแต่ก่อนเกิดมาหลายชาติหลายพบถ้าเอากระดูกรวมกันไว้ไม,ไม่ไม่ขยายไปเป็นดินเป็นเป็นน้ำแล้วกระดูกคนหนึ่งคนหนึ่งเลยก็ใหญ่กว่าพวกเขาลุ่งดูซี่าไม่รู้ว่าเกิดมากี่พบกี่ชาติทุกคนก็ปรารถนาความสุขเหมือนกันหมด แต่แล้วความสุขก็มองเห็นแต่ความสุขขั้นนอกๆเนี่ยนะการอยู่การกินเลยดิ่มน้ำสับรานแล้วก็ว่าสุขแต่สุขขี้งกว่านั้นยังมีสุขในด้านจิตใจไม่ต้องไปไปกินอะไรแล้วมันเกิดความสุขขึ้นในด้านภายในเองีนเรียอว่าทำจิตใจให้เกิดความสุข ความสุขเกิดขึ้นมาโดยปีติธรรม้วยความสุขอันลึกลับคอยคิดใสมีพลังแต่โดยมากคนเราไม่จะปล่อยคิดใจไปตามสัญญาอารมณ์ไปทั้งวันทั้งคืนนอนหลับดูกายองฝันต่อไปมันไม่รู้อะไรนั่นเรียกว่าปล่อยคิดปล่อยใจไปทั้งๆท,งท,งที่อาศัยเขาต่ว่าปล่อยเขาไปนักเขา้เขามาเก็ไปทางฝ่ายต่ำแหละ นีแต่ความอยากได้ในด้านภายนอกเรียกวก็เอารัดเอาเปรียบชกทิ้งเรียบล้าตเนิจะดมเข้าไปร้ายแบบก็ยิ่งสร้างคำเข้านักเขา้านักเขาเ้าแ้ละแต่เรารู้ความเป็นมาแล้วความเป็นอยู่ปัจจุบันนี่ก็ต้องก็รู้ปรับตรงคิดใจให้อยู่ในความสงบความเป็นไปในการข้างหน้าว่าจะไปไหนมาไหน ใ้สิ่งวันนี้ต้องรู้ไปหมดในรวงพร้อมแล้วก็มีอยู่สามอย่างฝพกหคัดให้ใจเรานี่รู้ความเป็นมาในชีวิตของตัวเองในรู้ในความเป็นอยู่ปจัจจุบันในรู้ความเป็นไปในกางข้างหน้าสามอย่างตัวน,นี้ก็พอแล้วในชีวิตของคนถ้ารู้แจ้งชัด เห็นไปตามความเป็นจริงแล้วจิตใจจะไม่ไปไหนล่ะจะอยู่ในที่เดียวอนา,าคตและวอดีตมันดับไปแล้วเหลือแต่ปัจจุบันเรอยู่ปัจจุบันอยู่ทุกระยะนี่แสดงว่าจิตใจมีความสงบก็รู้ความเป็นจริงได้ล่ะสีนี่โดยมากจิตใจคนเรามันค่อยอยู่นะไม่จะไปข้างหน้าข้างหลัง ส่วนปัจจุบันอยู่นิดเดียวมองแต่ไปข้างหน้ามองแต่แต่ข้างหลังพระพุทธองค์พยายามท่านสอนเอยากให้จิตใจอยู่ในความสงบจิตใจรวบรวมพลังให้อยู่ในตัวของเราเองนี่ตัวสำคัญก็เรียกว่ารู้ตัวเองแล้วก็รู้ของก็เื่นไปหมด ไม่รู้ตัวเองของคนอื่นก็ไม่รู้โลกก็เป็นไปเปลความทยทยานเธอเหิมท้องซ่านลำคานไปถ้ารู้ในอยู่ในความสงบโอ้โหมันเป็นของลึกลับสอนตัวเองอยู่ตลอดธรรมะทั้งหลายแหละมาทุกหนทุกแห่งเกิดขึ้นเองไม่ต้องมีใค่เทศใส่ฟังหรอกมันเกิดขึ้นเอง เลขึ้นมาจาก,กจิตใจของเราที่เรียกว่าเป็นการฝึกหัดจิตใจตัวเองฝึกหัดตัวเจ้าของเองให้เดินเขา้าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธองค์สอนมาแล้วหลายพันปีหลายแสนปีแล้วจะพูดถึงว่าพระพุทธองค์องค,ค์ก่อนก็มีเยอะสอนนันเดียวกันเนี่สอนจิตใจของคนทั้งนั้นตลอดถึง สิ่งสารสัตว์ทุกประเภทนี่นี่พูดเฉพาะหลักจะใหญ่มั้มนะให้พยายามพึกคัดให้รู้ความเป็นมาความเป็นอยู่ความเป็นไปสามอย่างเคนนี้